เออ ส สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยพยายามจะเสิร์ฟนะ เพื่อที่จะสร้าง เอ่อ เอ่อ เม็ดเงินใหม่ๆเข้าสู่ประเทศเนี่ย ก็คือ Entertainment Complex นะครับ ล่าสุดนะฮะ คุณอนุทินไปประชุมเวทีอาเซียน เอเปก นะครับ ปรากฏว่าคุณอนุทินเนี่ยได้ไปพูดกับสีจิ้นผิงเนาะ เออ ว่า อ่ะ อย่างนี้นะ ไทยเราอ่ะยืนยันชัดเจนนะ จะไม่เปิดคาสิโนครับ เอ่อ พอ พอไปยืนยันชัดเจนแบบนั้นปั๊บเนี่ย เออ ก็ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมที่จะมีนักท่องเที่ยวจีนกลับมา ถือเป็นการคลี่คลายข้อกังวลและเป็นเหตุการณ์มงคลยิ่งสำหรับทั้งสองประเทศ เอ่อ คุณอนุทินบอกว่านี่แหละความสัมพันธ์และการท่องเที่ยวไทยและจีนจะกลับมาแข็งแกร่งอย่างแน่นอน สีจิ้นผิงยืนปรบมือให้เลย สุดยอดนายกอนุทินนะฮะ เออ คนเขาก็เมาส์กันฉ่ำเลยว่า เอ้า ที่จีนที่ไต้หวันที่ต่างๆ Entertainment Complex ฉ่ำนะ เออ แต่คุณอนุทินบอกว่าไทยเราไม่เอาเราไม่ทำเนาะ เราจะไม่ทำ Entertainment Complex แบบนี้นะครับ คนเขาวิเคราะห์กันว่า โอ้ มันก็เข้าทางจีนเนาะ เออ ทีนี้สิริกัญญาครับ สิริกัญญานะ รับบทครูสาวท่านหนึ่ง บอกว่า โอ้โห นี่คุณอนุทิน ไป ไปที่เวทีนานาชาตินี่นะ โอ้ งานดีอยู่นะ เนาะ งานดี งานเลิศ งานปังนะครับ ติดอยู่นิดเดียวเองนะ ทำไมไม่พูดเรื่องสแกมเมอร์หน่อย เออ ถ้าพูดเรื่องสแกมเมอร์อีกนิดนึงนะ
สิริกัญญาให้อนุทินผ่านทำหน้าที่ประชุมเอเปกได้สมบูรณ์แบบครูใหม่ให้ผ่าน
สิบสิบสิบนะ <laughs> เออ เออ
เอ่อดิฉันขอบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่า
ครับ
มันเป็นความจริงที่ว่าสีจิ้นผิงพูดกับนายกแพทองธาร
อืม
ว่าไม่ต้องการให้ประเทศไทยมี Entertainment Complex
อืม
ตอนแพทองธารไปเยือนจีนและพบสีจิ้นผิง สีจิ้นผิงพูดกับแพทองธารว่าฉันไม่ต้องการให้ประเทศไทยมี Entertainment Complex ใครเป็นคนเอาข้อเท็จจริงนี้มาเปิดเผยคะ คุณอนุทินพูดเอง
อืม อา
ถ้าเราจำกันได้คุณอนุทินพูดตอนที่เราอ่ะยื่นพรบ Entertainment Complex เข้าสภา อนุทินบอกว่า
เออๆ จีนไม่โอเค เออ
ตอนที่ผมติดตามนายกแพทองธารไปเยือนจีนนะสีจิ้นผิงเขาเขาไม่โอเคนะเขาเขาไม่ต้องการให้ประเทศไทยสร้างนะ
เออ เออๆ เออ ๆ
ทีนี้คุณผู้ชมเพราะอะไรจีนไม่ต้องการให้ประเทศไทยสร้าง Entertainment Complex
ครับ
Complex ก็เพราะว่ามันจะไปแย่งตลาดที่มาเก๊าไง
อืม
แล้วมันก็จะไปไปทำให้ประเทศไทยอ่ะ อีเวนต์ชนะเอ่อ Entertainment Complex Osaka
อืม อืม
ชนะเวียดนาม
อืม
เขาก็ยากลำบากอยู่แล้ว มีฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ ตามมาด้วยฟองสบู่รถอี
ครับ
วี จีน
ครับ อืม
เขาก็เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศแบบลูกน้อยหอยสังของเขาอะ
เออ
ลูกพ่อไม่อยากให้ลูกทำอะไรเงี้ย แต่แพทองธารน่ะ
เออ
ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของประเทศจีนเป็นหลักไงคะ แพทองธารเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลัก
ครับ
แพทองธารก็ค่ะค่ะไม่อยากให้มีไม่ไม่เป็นไร ก็ก็อันนั้นก็เป็นเอ่อคอมเมนต์ของผู้ใหญ่เราก็รับฟัง
อืม
แต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเอกราชถูกไหม
เออ ครับ
เราจะรอให้ประเทศจีนมาชี้สั่งเราเหรอว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร แพทองธารก็เดินหน้าไง
เออๆ เออ
แต่ว่าคำถามคืออนุทินเนี่ยจะเอาเราไปเป็นเมืองขึ้นของจีนเหรอ ถึงจะทำตามคำสั่งสีจิ้นผิงอ่ะ
เออ
คือไปเยือนสีจิ้นผิงก็ไปเยือนในประเทศมิตรไหม แล้วจีนก็เป็นมหามิตรของไทย
เออ
เป็นมิตรที่ดีของประเทศไทย
เออ
แต่ไม่ได้แปลว่าการเป็นมหามิตรที่ดีต่อกันเราคือเท่ากับเมืองขึ้นน่ะ
ครับ
เท่ากับตอนนี้ตกลงเอ่ออนุทินเป็นเอ่อนายกแล้วก็สีจิ้นผิงเป็นนายกของนายกอีกทีเหรอ
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ ครับ
ต้องไปน้อมนำคำสั่งของสีจิ้นผิงแล้วก็เอามาอวดด้วยอะว่าเฮ้ย
เออ ๆ
สีจิ้นผิงชมอะตัวเองอะไรอย่างนี้เหรอ คือเป็นเมืองขึ้นเหรอ
<chuckles>
แต่คราวที่แล้วเป็นเมืองขึ้นเขมรเป็นพระสงฆ์นิกรฮุนเซนแล้วคราวนี้จะมาเป็นอะไรเป็นทวยราชของสีจิ้นผิงอีกรอบเหรอ
เออ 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 เออ
มันเลิกดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าสื่อมวลชนหรือสื่อหรืออีเวนต์สิริกัญญาไม่ตั้งคำถามเรื่องนี้เหรอคะ
เอออันนี้ ไม่ตั้งแล้วครับ
และ
อืม
และพันนิกาเนี่ยไปพูดว่า Financial Hub กับ Entertainment Complex อะจะเป็นที่ฟอกเงินน่ะคุณผู้ชม
ใช่
มันจะเป็นที่ฟอกเงินได้ยังไงในเมื่อสิ่งนี้มีพรบผ่านสภา
อืม เออ ครับ
ทำทุกอย่างมี regulation
อืม
ที่รัฐบาล regulate อยู่
อืม ๆ
และมีสายตาของสื่อมวลชนจับจ้องอยู่
ครับ
แล้วทุกวันนี้ประเทศไทยไม่มีการฟอกเงินเหรอคะ
อะฮะ
โดยที่ไม่ต้องมี Entertainment Complex โดยที่ไม่ได้เป็น
อา
Financial Hub
ครับ
ก็ฟอกเงินกันฉ่ำ
อา
มันคุณคุณพนิกาวานิชพูดเนี่ยไม่สะดุ้งตัวเองเหรอ
อืม ๆ
ว่า Entertainment Complex มันจะเป็นที่ฟอกเงินได้ยังไงในเมื่อมันเป็นธุรกิจที่อยู่ในที่แจ้งอยู่ในที่สว่าง
อืม อืม
แต่ไอการฟอกเงินโดยที่ Entertainment Complex ก็ยังไม่เกิดเนี่ย
อืม
มันอยู่ในที่มืดหมดเลยคุณฟอกเงินในร้านอาหารคุณฟอกเงินในวัด
อืม
วัดเนี่ยที่ฟอกเงิน คุณฟอกเงินในธุรกิจการซื้อขายงานศิลปะ
เออ เออ
คุณฟอกเงินในธุรกิจการซื้อขายแอนทีค คุณฟอกเงินในทุกหนทุกแห่ง และในขณะที่คุณฟอกเงินในทุกหนทุกแห่งนี้
ครับ
ไม่เกิดประโยชน์โพดผลของเศรษฐกิจบนดินเลย
ครับ
แต่ Entertainment Complex กับ Financial Hub ต่างหากล่ะ ที่จะมาแก้ปัญหาการฟอกเงิน
อืม
และทำให้ประเทศมีรายได้ และมีเม็ดเงินที่ที่อยู่ในธุรกิจคาสิโนที่ถูกต้อง มีรสนิยม
อืม ๆ
มีประโยชน์ต่อคนทุกคน
อืม
ฟั่นเฟือนนะ
อืม ๆ ๆ
สิ่งที่พรรณิกาพูดเนี่ย
พอพรรณิกาพูดปั๊บอะ
ไม่ไม่ make sense ไม่มีข้อมูลอะไรมารองรับเลย
เออ เออ ๆ นะครับ พรรณิกาพูดปั๊บ อมรัตน์งับปุ๊บเลย อมรัตน์ปั่นต่อเลยนะครับ ทีเนี้ยมัน มันก็มีคนไปขุดไงว่า นโยบายของพรรคก้าวไกลตอนนั้นเนี่ย ก็มีเรื่องของการจะทำ Entertainment Complex เหมือนกันนะครับคุณ KamPhaka
ไม่เขาเขาเขาไม่ได้ทำ Entertainment Complex ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นพงษ์การทำ Entertainment Complex ต้องฉลาดและมีวิสัยทัศน์
ครับ อา
นโยบายพรรคประชาชนคือคาสิโนถูกกฎหมายค่ะ
อา
ไม่ใช่ Entertainment Complex Entertainment Complex ประกอบไปด้วยคอนเสิร์ตฮอลล์พิพิธภัณฑ์
ครับ
ร้านค้าโอท็อปร้านอาหารโรงแรมหกดาว
อืมๆโรงแรม
สถานที่ท่องเที่ยวสวนสนุกอควาเรียม
อืม ครับ
แต่นโยบายพรรคประชาชนคือคาสิโนถูกกฎหมาย
อา
ไม่ใช่ Entertainment Complex
อ้าว อย่างงั้นก็ยิ่งกว่าอีกอะสิครับ
ฉีดฟิลเลอร์เยอะไปฉีดฉีดฟิลเลอร์ไหมทุกวันนี้ระวังฟิลเลอร์ไหลไปแทนที่สมองในกะโหลกนะ
อเพราะเป็นคา <chuckles> ครับ คาสิโนเพียวนี่คือหนักเลยนะครับ เออ
ถ้า Entertainment Complex กับ
เออ
Financial Hub คือสถานที่ฟอกเงินน่ะ
เออ
ไปดูสิงคโปร์ไหมคะ ไปดูมาเก๊าไหม
เออ เออ
เวียดนามกำลังจะทำ
เออ
แล้วการแก้ปัญหาฟอกเงินที่อินเดียเขาทำไงรู้ป่ะ
ทำไงครับ?
รัฐบาลอินเดียบอกว่าฉันสมมติว่ามีมีธนบัตรพันรูปี
เออ ๆ
ฉันจะยกเลิกธนบัตรพันรูปีแล้วนะ
เออ
จะไม่ใช้แล้ว
อืม
แต่ถ้าตอนนี้ใครมีธนบัตรพันรูปีอ่ะ
อือ ๆ ๆ
เอามาแลกเป็นธนบัตรห้าร้อยรูปีได้นะ
อื
อีพวกเงินเทาอ่ะที่มันเก็บเงินสดอ่ะพง
ม แลกฉ่ำเลยเหรอ?
มันแห่เอาเงินไปแลกธนาคารหมดเลย เงินเทากลายเป็นเงินขาว
โอ้โฮ เออ
จากละแต่เงินเทาล้านหนึ่งกลายเป็นเงินเงินขาวห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยเงินขาวเข้าเข้าระบบแล้วนะ
เออๆ เออๆ ๆ เออ ๆ ๆ ๆ
วิธีการแก้ปัญหาฟอกเงินมันไม่ใช่แค่
เออ
ไล่ทุนเทานะคะ คุณต้องหาวิธีเอาเอาเงินเทาอ่ะ
ครับ
เข้าเป็นเงินขาวในระบบด้วย
อา เออ
แต่ Entertainment Complex อ่ะก็ไม่ใช่สถานที่ฟอกเงินด้วยแต่ถ้าคุณกลัวการฟอกเงินคุณไปดูอินเดียค่ะ
เออๆ ครับ อืม
ประกาศเลยยกเลิกแบงค์พันรูปีอันเนี้ยคือพี่แขกจำจำเราๆนะอาจจะตัวเลขธนบัตรอาจอาจจะไม่เป๊ะแต่มีมีการทำแบบนี้จริงอืม
เออ ครับๆครับ เออ เออ
ก็แล้วกลัวอะไรกับการเอาเงินนอกระบบเข้ามาในระบบ
ละ ละครคุณธรรมอีกแล้วครับ <chuckles>
แต่ละครคุณธรรมแต่ช่วยมีหิริโอตตัปปะนิดนึง
อืม เออ
อย่ามอมเมากันเบอร์นั้นแล้วแบบ
เออ เออ ๆ
ตาแข็งมาก
เออ ๆ เออ ครับ
ใช่คุณพีซัมพูดถูกแล้วใครเอาเงินมาแลกอ่ะขึ้นเราก็ขึ้นรัฐบาลขึ้นบัญชีเลยนะ
อืม อืม อือๆๆๆๆ
วันนี้เขาบอกว่าจะยกเลิกแบงค์พันน่ะโอ้โห KamPhaka ขนเงินในตู้เซฟไปแลกแล้วเนี่ยที่นอนห่มแบงค์พันอยู่อ่ะต้องเอาไปแลกแล้วนะคุณผู้ชม
อืม <laughs> <laughs> แบงค์เทานะ
แบงค์เทาอ่ะ
แบงค์เทา ครับๆเออ
ตอนกลางคืนเนี่ย กลางคืน KamPhaka นอนเนี่ยแบบโปรยแบงค์เทาแบงค์เทาอยู่ในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยต้องเอาไปแลกแล้วนะ
เออ เออ ๆ เออ ๆ นะครับ อะ เราจะปิดท้ายกันที่ เอ่อ เรื่องของ MotoGP นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ คุณจอม ศรีจอมขวัญเนี่ย โฆษกพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนี่ย ก็ออกมาตั้งคำถามเลยนะครับว่า เอ๊ะ มันมีการเร่งเจรจาสัญญา MotoGP เพื่อประโยชน์ของใครนะครับ การใช้กิจกรรมกีฬาขนาดใหญ่ในการดึงดูดการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่สำหรับงานนี้ที่ผ่านมารัฐบาลต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพื่อเพิ่มขึ้นมาตลอด โดยใช้งบกองทุนกีฬาวงเล็บที่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาตั้งแต่มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่เพียงพอต้องใช้งบกลางในการสนับสนุนเพิ่มเติมมากขึ้นทุกปีนะครับ เอ่อ คุณจอมก็โพสต์ตารางแจกแจงรายละเอียดนะฮะ เงินสะสมเงินต่างๆเนี่ยไว้ ไว้อย่างละเอียดเลยนะฮะ ซึ่งคุณจอมบอกด้วยว่า คือตอนนี้เนี่ยบริษัทที่ถือลิขสิทธิ์ เอฟ วัน กับ MotoGP เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันในรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยในช่วงที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะเจรจาเพื่อนำ เอฟ วัน ที่มีจำนวนผู้ชมและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงกว่ามาก เข้ามาพร้อมกับการเจรจา MotoGP เพื่อให้ได้ราคาค่าลิขสิทธิ์ที่ถูกลง แล้วก็ทำสัญญาให้รัฐต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด แต่รัฐบาลนี้ดูสนใจแค่งานนี้งานเดียว ไม่สนใจสานต่อการแข่ง เอฟ วัน ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าสถานที่จัดหรือเปล่า และการที่สถานที่จัดนั้นอยู่ในพื้นที่ที่ยังมีการพิพาทอยู่ การเร่งเซ็นสัญญาแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ เราต้องคิดทบทวนให้รอบคอบนะครับ อืม
เอ่อจำได้ไหมคะว่าสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอ่ะเราต่อสัญญาเอ่อ MotoGP สองปีนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เอา
ต่อไปแล้ว
MotoGP นะเราต่อสัญญาไปสองปี
อา
แล้วเราก็จะทำ
ครับ
เอฟ วัน ควบคู่กัน
อืม
แต่พอเปลี่ยนรัฐบาลน่ะ ไปขยายสัญญา MotoGP เป็น ห้า ปี แล้วตัด เอฟ วัน ทิ้ง
อืม
อันนี้ประชาชนก็ไปคิดดูก็แล้วกันนะคะว่า
อืม ๆ
ไปใช้วิจารณญาณตัดสินเอาเอง พี่แขกจะไม่ไม่คิดให้
อา
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไร
ครับ
แล้วก็
ครับ
สิ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตต่อไปก็คือ กรณีเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาแบดมินตันน่ะ
เออ
ที่สองนักกีฬาแบดมินตันออกมาพูดอ่ะ
ครับ
ถ้าตอนนี้นายกชื่อแพทองธารน่ะ เละ
เออ เออ
ถ้าตอนนี้นายกชื่อแพทองธารและมีปัญหาที่นักกีฬาออกมาพูดเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาแบบ
อืมๆ
ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม ๆ
แพทองธารเละเป็นผุยผง
อืม อืมๆ
แต่เผอิญว่า เผอิญว่าเป็นนายกอนุทิน
ครับ
สื่อแบบหูทวนลมมากๆ
เออ
สื่อไม่ขยี้เรื่องนี้ สื่อไม่ติดตามเรื่องนี้
เออ
สื่อไม่ให้พื้นที่เรื่องนักกีฬาออกมาร้องทุกข์ใดๆ
ครับ อื
สื่อทำประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มๆ ๆ ๆ ครับ เออ นะครับ
นักการเมืองชั่วก็เรื่องหนึ่งแต่สื่อชั่ว
เออ
ใครตรวจสอบ
ครับ
สื่อชั่ว สื่อเอียง สื่อรับเงิน ใครตรวจสอบ
อืม อืม นะครับ
อย่าลืมเรื่องสื่อรับงานรัฐ
อะ
สี่แสนกว่าบาทอีกนะ
<chuckles> ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ไม่ถึง ห้าแสน เนาะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องบิด
รับเงินได้ แต่นำเสนอข่าวเป็นกลางหรือเปล่า ก็ต้องไปตรวจสอบถูกปะ
อืม
แล้วสื่อถ้ารับเงินขนาดนี้ควรเปิดเผยตัวเองไหม
อืม ๆ
เพื่อประชาชนจะได้มีความตระหนักรู้ว่า อ๋อ
อืม
ฉันอ่านสื่ออันเนี้ย ฉันจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นกลางสักเท่าไหร่ เขาก็รับโปรเจกต์รัฐรัวๆเหมือนกัน
อืม อืม ๆ
ชั่วเปิดโปงคนอื่นแล้วเปิดโปงตัวเองด้วยค่ะ สื่อทั้งหลาย
ครับ
ที่ทำข่าวอวยอนุทินและเมียรัวๆเนี่ย บอกหน่อยได้ไหม ว่ารับโปรเจกต์รัฐมากี่โปรเจกต์
<chuckles> ข่าวร้ายลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ครับ นะ เออ อะ อะ เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามดูนะ เอ่อ ประชุมครม. วันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ เขาจะชงเรื่องไทยต่อสัญญา MotoGP คราวนี้ต่อยาว ห้า ปีเลยนะครับ จะมีสื่อเนี่ยเข้าไปขุด เข้าไปคุย เข้าไปค้น แล้วเอามาตีหรือเปล่านะครับ รอดูกันฮะ